สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ คลิปให้พี่น้องหางัวนะครับ ร้อย 10,000 ถึง 13,000 บาทนะครับ นี่คือนายห้างมาเลเซียนะครับ ที่ผมได้พูดคุยอยู่นี่ครับ จำเพิ่นไว้นะครับ พี่น้องเอางัวร้อย 10,000 ถึง 13,000 เข้านะครับ ตลาดส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรวิสัยนะครับ ตลาดแยกการช่างนะครับ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แม้กระทั่งตลาดวารินชำราบนะครับ เอิ้นเพิ่นนะครับ เอิ้นเพิ่นไปให้ราคา ไปตีราคาได้นะครับ งัวผู้พี่น้อง งัวผู้ เป็นงัวไทยพี่น้องนะ ถ้าบ่มีก็เป็นตัวเมียก็ได้ ลองเอิ้นเพิ่น ลองเรียกเพิ่นนะ บ่มีตัวสองตัวนี่ อยากได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ บอกเพิ่นนะครับ ก็เห็นเพิ่นเดินทั่วตลาดอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นเดินทั่วตลาดอยู่แล้วนะ เอิ้นเพิ่นให้ราคาได้ รับซื้อไม่อั้นนะครับนะ หาเข้ามาเยอะๆ พี่น้อง พี่น้องที่เป็นนายฮ้อยนะครับ นายฮ้อยที่เอางัวเข้าขาย ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ ตลาดแยกการช่างนะครับ ตลาดอำเภอวารินชำราบนะ พี่น้องที่เป็นนายฮ้อย ถ้าเข้ามารับชม รับฟังนะครับ เลาะหางัวในหมู่บ้านนะครับนะ ในตำบล ในอำเภอก็แล้วแต่นะครับนะ ในฟาร์มนะ ที่เลาะหางัวกันอยู่นะครับ วันอังคารวันพุธนี่ พี่น้องเลาะหางัวอยู่นี่ แม้กระทั่งวันพฤหัสช่วงเช้าๆ นี่นะ มีเวลาอยู่ 2 วัน 3 วันนะครับ ที่เลาะหางัวนะครับนะ พี่น้องนายฮ้อยอยู่ตลาดส้มป่อยนี่มีเวลาอยู่ อังคาร พุธ พฤหัสบดีตอนเช้านี่ ก็หางัวเนี่ยร้อยนี่ไว้แน่พี่น้องนะ เพราะว่าเพิ่นได้งัวหน่อยเหลือเกินนะครับ ส้มป่อยน้อยเพิ่นได้แค่ 30 นะครับ ตลาดแยกการช่างก็ได้แค่ 25 จังซี้นะครับ เพิ่นรับซื้อบ่อั้นเด้อพี่น้องนะ หาเข้ามาเยอะๆ หาเข้ามาหลายๆ นะครับ งัวร้อยนี่ 10,000 ถึง 13,000 บาทนี่นะ มันได้ขายแน่นอนพี่น้อง มีราคาแน่นอนนะครับนะ ราคาตรงกันก็ได้ขายนะครับนะ งัวร้อยนี่ เดินทางมาไกลนะครับ มาจากภาคใต้นะครับนะ ถ้ารวมไปส่งเลยนะ สุดชายแดนสยามหนึ่งก็รวม 1,000 กิโลพุ้นละครับนะ เพิ่นเอาไปส่งเลยนะครับนะ เอาไปส่งมาเลเลยนะครับนะ ก็เอาเข้ามาหลายๆ นี่ เนี่ย ร้อย 10,000 ถึง 13,000 ก็เป็นนี่ครับ นี่ร้อยนี่ งัวผู้ตัวนี้นะ เขาให้ 11,500 เนาะ ถ้านายห้างมาก็สิได้ราคานะครับ หรือว่าถึงว่าบ่ได้ราคากันก็มีราคานะครับ มีราคาให้ ตัวนี้ราคานายฮ้อยเพิ่นเอาไปต่อไปเลี่ยมเนี่ย 11,500 เนี่ย ถ้าขายให้นายห้างบ่ต้องผ่านนายฮ้อยก็สิ โดยส่วนตัวคิดว่าได้ราคาดีกว่านี้ครับ นะ 12,000 12,000 อ่อนๆ ว่าซั่นนะครับนะ นี่มันสิประมาณนี้พี่น้อง งัวเล่ งัวผู้ แล้วก็งัวไทยผู้นะครับนะ <laughs> ผมเบิ่งไปนิดนึงนะ สูงประมาณ 135 นะครับนะ บวกลบแน่นะ มีตัวใดได้ฮอด 140 นี่ โอ้ ก็สิได้เกินๆ เกินๆ นั่น เพิ่นก็สิเฉลี่ยใส่กันอย่างมาสองตัวนี่ครับนะ ตัวหนึ่งได้ 13,500 ส่วนอีกตัวหนึ่งเพิ่นสิซื้อประมาณ 12,500 เฉลี่ยมันก็อยู่ประมาณ 13,000 ประมาณนี้ครับ ผมก็เคยเห็นเพิ่นซื้อนะครับ ซื้อเป็นคู่ ตัวหนึ่งเลย 13,000 ไปแน่นิดนึง ส่วนตัวคู่มันน่ะก็ได้ 13,000 แน่ ก็เฉลี่ยอยู่ 13,000 นะครับ เพิ่นก็ซื้อนะครับนะ แบบนี้นะ เอาเข้ามา เดี๋ยวผมสิลงให้คลิปงัวลอยนี่ล่ะ ลอยหาให้มาเลนี่ล่ะ ผมสิลงให้มื้อละคลิปอยู่นะ เพื่อที่เป็นสื่อนะครับ เพื่อที่กระตุ้นให้พี่น้องนายฮ้อยที่รับชมอยู่นี่ครับ หางัวลอยนี่เข้ามานะครับนะ เพื่อมาเลเพิ่นสิได้งัวแน่พี่น้องนะ เพราะว่าผมก็ขอเพิ่นถ่ายคลิปบ่อยนะครับนะ เพิ่นก็พูดคุยดี อัธยาศัยดีนะ ผมขอเพิ่นถ่ายคลิปบ่อย ผมก็เลยสิเป็นสื่อนะครับ ให้พี่น้องได้หางัวลอยนี่เข้ามาแน่นะ ผมมีเวลานะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิลงอีกจักคลิปนะ คลิปลอยมาเลนะครับนะ มันพุธเนาะ มันพฤหัสเช้าอีกจักคลิปนะ คลิปลอยมาเลนะ ให้พี่น้องหาเข้ามา พี่น้องนายฮ้อยนะครับ ที่ตลาดส้มป่อยน้อย ตลาดแยกการช่าง ตลาดอำเภอวารินหมู่นี่นะครับ ดูผมเยอะนะครับ ผม หลังๆ มานี่นายฮ้อยเริ่มออกตัวนะครับ เพิ่นออกตัวนี่หมายความว่าเพิ่นมาเว้าสู่ฟังนะ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเบิ่งประมาณนี้ ผมเบิ่งแล้วบ่แม่นชาวบ้านได้เบิ่งพี่น้อง <laughs> นายฮ้อยนี่นะ เบิ่งผมประมาณ 80% นะครับนะ ชาวบ้าน โอ้ย 70 ก็ได้อะ 70% นี่สิเป็นนายฮ้อยเบิ่งนะครับ สำหรับช่องผมนะครับ ผมมีความรู้สึกจังซั่นนะครับนะ ส่วนชาวบ้านประมาณ 30% เองนะ ในใจผมสิว่านายฮ้อย 80 พุ้นล่ะ ชาวบ้านแค่ 20 คนที่เข้ามาเบิ่งช่องผมนะครับ ช่องผม ที่ผมมีความรู้สึกจั่งซั้นเป็นเพราะว่าหยังรู้บ่พี่น้อง ผมว่าในฮ้อยเบิ่งผมหลายประมาณ 70-80% นี่คือ เมื่อก่อนนะครับ ยุคแรกเริ่ม ยุคเริ่มต้นของช่องผมนะครับ ที่เฮ็ดงัวเนี่ย นายฮ้อยเพิ่นได้ซื้องัวนำผมหลายนะครับ ผมเฮ็ดคลิปขายงัว แรกๆ เลยนี่ผมสิแล่นตามหมู่บ้าน ในหมู่บ้านใดไกลๆ ทุรกันดารแน่นี่ก็ไปนะครับนะ ในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะ แม้กระทั่งยโสก็ไปเด้พี่น้อง ในหมู่บ้านนี่ ไปถ่ายคลิปแล้วก็ขายงัวเนี่ย ช่วงขายดีๆ เนี่ย บ่พอนาที 2 นาทีนี่ คนซื้อ คนนายฮ้อยนี่ แล่นเข้ามาซื้อแหละ นั่นหมายความว่านายฮ้อยนี่เขาตามผมทุกวินาทีนะครับนะ บ่แม่นวิ ทุกนาทีนะครับนะ เจ้าของงัวมาเว้าให้ผมฟังนะครับนะ ยกตัวอย่างพ่อใหญ่อยู่ผมเนี่ย อยู่บ้านโคกลามนี่ พ่อใหญ่หกนี่ อยู่บ้านโคกลาม ตำบลโคกลามเนี่ย ผมไปถ่ายขายให้เพิ่นนี่บ่พอ 10 นาทีแล้ว พ่อใหญ่เว้าให้ฟังนะครับนะ รถมาจอดอยู่เฮือนห้าคันนะครับนะ นี่ ช่วงขายดีๆ เด้นี่ นั่นหมายความว่านายฮ้อยนี่เลาะอยู่ตลอดละ เลาะหางัวแล้วก็จับโทรศัพท์อยู่ตลอดนะครับนะ ผมโหลดลงปุ๊บนี่ คือว่าคันอยู่ใกล้นี่คือตะดิ่งมาแล้ว ย้านบ่ทัน เพราะว่าผมถ่ายนี่เป็นชาวบ้านจริงๆ ในพี่น้องในคอกนี่ นายฮ้อยก็สิได้เป็นมือแรก ได้ราคาถูกว่าเท่าไง สิได้กำไรนำชาวบ้าน นำงัวชาวบ้านนี่หลาย เพราะแรกๆ ผมเฮ็ดคลิปแบบนั้นนะครับนะ พักหลังผมก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว ผมก็ซื้อเองขายเองแน่ แล้วก็ถ่ายงัวน้องที่ฮู้จักอยู่บ้านเกษมสุขแน่นะครับนะ ซื้อไปไว้ ซื้อไปฝากไว้ แล้วก็ขายแน่ ผมก็เลย ราคามันสูง ก็เลยนายฮ้อยก็เลยบ่ค่อยได้นำนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ